สวัสดีครับ เรามาดูวิธีการทำแคร่กันแบบง่ายๆกันนะครับ เอาครับเรามา ดูวิธีการทำกันเลยนะครับ เราก็มาในขั้นตอนการเตรียมไม้นะครับ อ่านี่เราจะเตรียมไม้บอง บองไอ้ถอนถอนเนี้ยผมจะทำซ่องเม็ด จะใช้ซ่องถอนนะครับ แล้วก็ไม้ถอนละเม็ด ถอนละหนึ่งเม็ด ใช้เก้าถอนนะครับ แล้วก็ฝาก ฝากนี่นี่ผมจะจ่ายไม้ไผ่ผ้าเป็ดประมาณห้าบงครับไม้ไผ่จะอยู่ประมาณสี่นิ้วถึงห้านิ้วครับ เวลาวัด เราควรวัดจากหัวมา เว้นเว้นหัวไว้นะครับเว้นหัวไว้ประมาณห้าถึงเจ็ดเซนครับ จากจากที่ว่าเราเว้นไว้แล้วจากเส้นแหลกเราก็อยู่ประมาณสามสิบสามเซนครับ เมื่อเราวัดช่องละสามสิบสามเซนเสร็จแล้วเราก็มาเจาะกันครับ ตอนที่เราเจาะอะเทคนิคง่ายๆครับสำหรับผมนะครับเราอย่าเจาะให้มันสุดเลยครับเราควรเจาะไว้ให้มันคลายไปเนี่ยครับแล้วเราก็ใช้ ตัวนี้งัดขึ้นครับ แล้วก็เราก็มาตามอีกที่ครับ จำไว้เลยนะครับว่าเราอย่าเราอย่าเจาะให้มันสุดครับ ถ้าว่าเราเจาะให้มันสุด อ่ามันจะ ไอ้ที่ว่าหลุดออกมานี่มันจะเข้าไปอยู่ข้างในครับ ถ้าเราเจาะสุด อ่ามันจะเข้าไปอยู่ในบันนี้ครับ แล้วเราก็จะเสียเวลามาโทษเอาไว้นี่ออกครับ ที่ว่าเราเจาะครบตั้งเจ็ดรูนี้แล้วนะครับทีนี้เราก็จะเอาไม้นี้สอดครับใส่เข้าไปครบทุกรูเลยครับ ใส่เข้าไปให้ทุกรูเลยนะครับ ใส่ครบทุกลูกทั้งสองด้านเลยนะครับด้านนี้ด้วยครับ จากที่ว่าเราเอาไม้บองเหล็กนี่ใส่ในลูกหมดแล้วเราก็ยิงถูกรอยถูกข้อต่อเลยนะครับที่ว่าเป็นข้อต่อข้อต่อนะครับ เมื่อเรายิงลัดอ่าแต่ว่าข้อต่อตามข้อต่อหมดทุกข้อแล้วนะครับเราเอาค้อนวัดเพื่อว่าจะเจาะค่าต่อครับ วัดข้าวมา ยี่สิบเซนครับ
ไม่ไม่ลบบันทีเลย
หลังจากนั้นเราก็เอาค่านี่ครับ เราตัดบากบากบาไว้แล้วนะครับคือเราจะวัดจากบนลงมาล่างประมาณห้าเซนครับเราดูคำนึงดึงอ่าบองไม้ไผ่นี่ด้วยครับบองคางถ้าว่าบองคางใหญ่เราก็ ตัดลงมาลึกครับ แล้วเราควรจะใช้ดอกกุศลดอกใหญ่นี่ครับมันจะเข้าพอดีเลย นี่ไงครับ เราเจาะอะควรเว้นไว้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเจาะเข้าตรงกลางนะครับจะเว้นไปประมาณอ่าเศษสามส่วนสี่ครับเราจะเว้นช่องไว้นิดนึงครับ ไม่เหลือแล้ว อันนี้ครับ เราก็เจาะเข้าให้มันได้ขลึงนะครับคือขลึงวงกลมนะครับ เดี๋ยวเราก็มาแควกอันนี้ออกครับเจาะให้ครบตั้งสี่ขาเลยครับ พอเจาะเสร็จแล้วเราก็เอาจ่ายซิ้วนี้นะครับ นี่คือซิว ซิ้วโพงครับ เราก็จ่ายซิ้วโพง ตอกครับ ซิ้วโพงไอ้นี่ก็เรียกซิ้วโพงหรือว่าซิ้วโค้งนะครับ เราก็ ดูนะครับถ้าว่ามันไม่ลงยังไง เราก็ เอาซิ้วนี่แหละครับ ตอกลงไปตามโค้งเลยครับตามโค้งไม้ไผ่นี่ครับ ขั้นตอนนี้ต้องใช้ ความละเอียดมากๆเลยครับ เจาะไม่ดีไม้ไผ่แตกได้นะครับ นี่ครับมันจะเข้าอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ทำให้กรอบซี่ค่าเลยครับ ที่ว่าเราเจาะเสร็จแล้วนะครับเราก็วัดจากปลายสุดลงมากับประมาณ ยี่สิบสิบเซนครับ แล้วก็เราคิดให้มันเข้ากึ่งกลางด้วยนะครับคือให้มันตรงกับด้านอีกอีกด้านหนึ่งด้วยครับ ทำครบตั้งสี่ขาเลยครับ พอเจาะเสร็จแล้วเราก็เอาไม้นี้ใส่ลงไปในเลยครับ แล้วก็เอามาประกอบข้าวลบครับเราต้องจำให้ได้นะครับว่าเราทอดมาจากด้านไหนนะครับ อ่านี่มันก็จะได้อยู่ลักษณะนี้นะครับใส่ใส่ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็มาใส่ตัวนี้กล่าวครับ อันนี้คือไม้กันโยกนะครับ เขาเรียกอะไรไม่รู้แต่ผมเรียกว่าไม้กันโยกครับเพื่อไม่ให้มันโยกไปโยกมาแบบนี้ได้ครับนี่ครับกันมันโยกครับ นี่เราโยกด้านข้างแล้วนะครับทีนี้เราโยกไปด้านหน้าด้านหลังอีกครับ อ่าแคลที่ว่าซ้ำสำคัญก็ว่าจะให้แข็งแรงไม่แข็งแรงมันจะโยกไม่โยกมันขึ้นอยู่กับไอ้ตัวนี้ด้วยครับสำคัญมากๆเลยครับ หลังจากนั้นเราก็ คว่ำแขลลงนะครับเนี่ยคือครับมันจะอยู่ลักษณะนี้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาตัดตัวส้นกืนขึ้นมาครับเวลาเราเลียบฝากมันจะติดนะครับ จากนั้นเราก็ไปเลียบไปปูฝากกันต่อครับ เมื่อว่าเราเลี้ยงเสร็จแบบนี้แล้วนะครับเราควรให้มันเสมอกันด้านหนึ่งครับ ให้มันเสมอไว้ก่อนสักด้านแล้วก็ด้านที่เหลือเราค่อยตัดเศษออกครับตัดส่วนที่เหลือออกประมาณนี้ครับแต่ว่าสมมติเป็นด้านนู้นนะครับนี่เราจะเราจะตัดออกเลยครับ เสร็จแล้วเรายิงฝากเสร็จแล้วนะครับเราก็จ่ายเล็กฟุต ครับ แล้วก็ ตัดส่วนที่เหลือออกครับ เรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับเนี่ยเราจะเอาไม้นี่มาเก็บวัว วัวแผลนี่ครับเพื่อเก็บงานให้มันดูเรียบร้อยครับ อ่าเป็นอันว่าเซ็ตครับเซ็ตพร้อมฟุ้นพอดีเลยครับ นี่นะครับคือว่าเซ็ต แคลครับทำง่ายๆไหมครับ เอาฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามว่าผมจะ นำชิ้นงานไหนมาแนะนำมาสอนมา แนะนำให้ครับ เอาขอบคุณมากติดตามรับชมสวัสดีครับ